สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ ดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาคร ประจำวันอังคารที่ 21 กรกฎาคม 2563 ครับ ก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้ดูของ มี YouTube นะครับ แชร์เข้ามา ที่ไอ้เรื่องพวกเอาเงินมากองหน้าโต๊ะแล้วก็เที่ยวมา อวดร่ำอวดรวยนะ แต่ไม่อวดความรู้ จริงอยู่ว่า จะไปเปรียบเทียบกับเขาเหมือนเขา คนมีกระตังมันทำอะไรไม่น่าเกลียด แต่ถ้ามันไม่มีความรู้แล้วไปด่าคนอื่นเขาไม่มีความรู้ ตัวเองก็ไม่มีความรู้ มันก็ไม่ต่างจากว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ตัวเองก็นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหมากมันซ้อนหมากอ่ะ ผมไม่เอาเงินมากองตรงหน้า ผมไม่มีตังค์นะ <laughs> ผมไม่เอาแบงค์มากองตรงหน้า แล้วบอกอย่าไปเชื่อใครนะ ทุกคนล้วนมีผลประโยชน์ทั้งนั้น มีสมชายไม่มีผลประโยชน์ สมชายเลยไม่มีตังค์นะ คิดง่ายๆ ไม่เป็นไร เราให้ความรู้แบ่งปัน เรามีความรู้ให้กันนะ ผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วเราจะเปลี่ยนแปลง นะ คนเหล่านี้ ไม่ต้องมาอวดรวยนะ ไม่ต้องมาอวดมีพระอะไรกันเยอะแยะ แต่ว่าเราจะมีความรู้ และจะดูพระพวกเขาว่าออก แล้วเราจะรู้เลยว่าใครโกหก นะ ใครตอแหล ใครหลอกลวง นะ ด่าเขาแล้วตัวเองแม่งก็เหมือนกัน จะอ้างวิทยาศาสตร์ตรงไหน วิทยาศาสตร์ก็ปลอม <laughs> ปลอมวิทยาศาสตร์ขึ้นมาปลอม นะ ไม่รู้ดิ ไม่ซื้อพระชาวบ้านเพราะพระกูมีเยอะและเป็นแสน พระแท้กูมีเต็มไปหมด แท้เหรอจริงเหรอ เราไปดูดิ ผนังตึงขอบตึงเส้นลุงเส้นตั้งฉาก เส้นซุ้มตั้งฉาก แขนตั้งฉากแบบนั้น นั่นมันพระโรงงานเปล่านะ ดูไม่เป็น เอาเข้าไปขยายเครื่องดูวิทยาศาสตร์ มันก็ไม่เป็นพระแท้ไปได้หรอกนะผมดีใจที่ทุกท่านเรียนรู้ได้นะ จริงๆนะ ด้วยความเคารพทุกท่านเหมือนกัน ผมเห็นคำตอบแต่ละคนแล้วก็ ชื่นใจ ไม่เหลืออะไรให้ผมตอบบ้างหรือคนหลังมา ก็น่ารักนะผมว่านะทุกคนเริ่มใช้ความรู้ได้ ไม่ใช่ว่ามึนอึมครึม ต้องรอคนนู้นคนนี้ ทุกคนตอบได้ถูกก็โอเคกล้าที่จะตอบอย่างน้อยเรากล้าที่จะตอบมัน กล้าที่จะแสดงความรู้ถูกผิดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็มีคนรู้เขาก็เข้าไป อธิบายให้เอง เอาความรู้มาก่อน แล้วเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสไงกับคน ตอบนะแต่ว่าเราต่างคนต่างฝึกฝนวิชาพระเครื่องด้วยกัน ทีนี้ถ้าใครมาพบผมแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ดูหน้าดูพระ ได้ง่ายๆวิธีดูนะ คนเหล่านี้เขาเป็นแล้วไงเขารู้แล้วว่าเขาจะดูยังไงอะไรเหล่านี้ <coughs> เขาจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งในการที่แยกแยะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าใครเขาตอบชัดเจนเราก็ฟังดูเราอาจจะผิดก็ได้เราตอบเหมือนกันเราก็อาจจะผิดก็ได้ นะแต่อย่างน้อยทางมันมาถูกนะ ทางมันมาถูกก็คือเราแยกแยะพระ ลักษณะพระปลอมออกไปได้ <coughs> แล้วเราพอที่จะมองลักษณะพระแท้ออกนะ แต่ถ้าเรารู้ลึกๆแล้วเนี่ยมันจะสนุกยิ่งกว่านี้นะ การเรียนรู้บนข้อเท็จจริงเราจะเอาความจริงไปใช้ได้ เราไม่ต้องสนใจหรอกใครเอาเงินเอาทองมากองตรงหน้ามันก็เป็นแบบล่อแมงเม่านั่นแหละกูมีตังค์ซื้อกูมีปัญญาซื้อถ้ามาปุ๊บเจอปั๊บกูชอบปุ๊บกูจ่ายตังค์ เราก็ให้ไปดูที่หน้าพระเขา เราไม่ต้องไปดูที่ตังค์เขาหรอกเราดูที่ความรู้เขาเพราะว่าเขาเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการ ไม่ใช่เพราะตังค์เยอะ ไม่ว่าใครหรอก ถ้าการที่จะเป็นผู้รู้มันต้องมีความรู้มันไม่ใช่มีความเชื่อ ให้เชื่อกูกูมีตังค์เยอะกูซื้อของได้กูไอ้นู่นได้กู ซื้อได้ขายได้ นะซื้อของปลอมมามันก็ขายของปลอม ความรู้ปลอมๆมันก็อธิบายความรู้แท้ๆไม่ได้ ความรู้แท้ๆมันก็ไปแยกแยะไอ้พระปลอมๆได้นะ นี่แหละคือสิ่งสำคัญ เราไม่ต้องไปสนใจผมบอกแล้วอย่าไปสนใจเรื่องเขาจะสร้างภาพเพื่อหลอกเรา เอาเงินมากองล่อให้เราวิ่งเข้าไปเจอปังตอ ล่อแมงเม่าอย่างนั้น เราดูหน้าพระเขาให้ออกนะ เราดูพระแท้ให้เป็นเรียนรู้ดูให้พระแท้ให้เป็นก่อนแล้วเราจะเข้าใจว่า ทำไมเขาเอาเงินมาล่อ ทำไมไม่เอาความรู้มาล่อ ทำไมเวลาเขาสอนเขาพูดแต่เรื่องราคา เขาไม่พูดเรื่อง วิชา ไหม มองเห็นไหม นั่นแหละ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนน่ะต่างสามารถที่จะสาดโคลนใส่กันได้ ด่ากันไปด่ากันมาสาวไส้กันไปสาวไส้กันมา ผลสุดท้ายไอ้คนสาวไส้แม่งก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้คนโดนด่าก็สมควรโดนด่าเพราะมันก็ไม่ได้มีความรู้จริงไอ้คนด่าเขามันก็ไม่มีความรู้จริง อวดอ้างว่าตนรู้ตนเก่ง ไหนอะความรู้ไม่มี เอาเข้ากล้องขยายดูอย่างเดียวนั่นไม่ได้ความรู้หรอกนะ แล้วมึงอธิบายตามความเชื่อมึงนั่นแหละ ความรู้มันอยู่ที่หน้าพระตรงนั้นน่ะองค์นั้นน่ะ จะแท้ยังไงก็อธิบายแท้ยังไง นะเวลาเข้าไปยึดน่ะนี่ครับมวลสารที่ต้องมีนะครับทุกคนดูนะครับ มีอยู่ เนี่ย 2-3 เม็ดเนี่ยอย่างเงี้ยมี 2-3 ชนิดเนี่ยก็แท้ไปแล้วนะครับ 6% นะครับ จะไปแท้ 60% ได้ไง ไม่แท้ก็ไม่แท้แท้ก็แท้ไปเลย นะ มวลสารมันขาดไปสัก2 อย่าง 3 อย่างเนี่ยแต่ก็ยังถือว่าพระนี่มีลักษณะเป็นพระแท้นะครับผมให้ 60% นะครับแท้ ตลกนะและอีกอันเนี่ยอีก 40% ผมเชื่อว่าไม่แท้นะครับ อย่างนั้นจากพระราคา1 ล้านบาทผมให้แค่ 600,000 นะครับ นี่ผมไม่ซื้อผมมีตั้งเยอะแยะผมจะไปซื้อมาทำไม ผมมีแม่พิมพ์มึงไม่เคยอธิบายแม่พิมพ์มึง <laughs> จะได้อธิบายดูว่ามันจะออกมายังไงแม่พิมพ์จะได้หัวเราะกันไงเอาแม่พิมพ์มากดเอามาหยอดให้ดูนี่ไม่ใช่เอาสำเร็จรูปมาแล้วตั้งฟอร์แมต ท่องจำมานะ เข้ามาสอนให้ดูเลยวิธีทำนี่มันถูกต้องอ่ะเอาจากแม่พิมพ์มันนั้นน่ะมันออกมาได้ไงไอ้แม่พิมพ์หลุมศพแบบนั้นน่ะ รับเรามีฮากิ้งนะ อธิบายไม่เป็น แล้วมึงจะบอกว่าพระคุณแท้ได้ไงอธิบายแม่พิมพ์ไม่ถูกเลย แม่พิมพ์มันเอาออกมาไม่ได้ นะ น่าขันนะคนพวกนี้นะ พยายามจะสร้าง ความเชื่อความน่าเชื่อถือขึ้นมาในกลุ่มในหมู่ชนะแต่ข้อเท็จจริงไม่มีนะแม่งปลอมล้วนๆเลย ปลอมแม้กระทั่งความรู้ อย่าว่าแต่เรื่องพระนะปลอมประวัติศาสตร์ขึ้นมา เป็นลูกเป็นนู่นเป็นนายช่งนายช่างเป็นช่างหลงช่างหลวงเอาอะไรมามั่วไปหมดแล้ว นะเดี๋ยวก็โป๊ะแตกนะ เดี๋ยวโป๊ะแตกก็ต้องมีคนจัดการจนได้นะ งั้นก็ไปต่อไม่เป็น ทีนี้สิ่งที่ผมทำได้แล้วก็ควรทำนะ คือให้ความรู้เข้าสู่ระบบ ให้ความรู้ไป นะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูออกแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าใจ เฮ้ย เราทำอะไรเขาไม่ได้นี่เราจะไปต่อสู้กับไอ้พวกเงินถงเงินถังอย่างนั้น เรามันไม้ซี่ไง ถ้าเราไม่รวมกันมันก็งัดไม้ซุงไม่ขึ้น ถ้าเราเอาความเชื่อไปต่อสู้กับความเชื่อ เราก็ไม่รู้จะไปเชื่อไอ้ฝั่งไหน นะ จะเชื่อเฮียกุ้ย ข้างถนนหรือว่าจะไปเชื่อฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่ง และผลสุดท้ายเนี่ยมันเชื่อไม่ได้ทั้งคู่เห็นไหมล่ะนะ พอกัน ต่างคนต่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผีเน่ากับโลงผุพอกัน ทุกคนก็พยายามสอนอธิบายแล้วก็ให้ความเชื่อใช้ความเชื่อให้เราไปเชื่อพวกเขา ไม่เคยมีใครกลุ่มไหนที่บอกว่าให้เชื่อความจริงดิ แล้วก็เอาความจริงมาลงมาสอนให้วิธีดูว่า พระแท้ดูยังไงอะไรยังไง แล้วทำไมถึงแท้ <coughs> มันไม่ใช่แท้เพราะว่าวิทยาศาสตร์เห็นไหมมันก็ปลอมมาคำตอบของวิทยาศาสตร์มันประมวลผลออกมาจากตรงไหนนะ มันไม่มีนะเนื้อพิมพ์ความเก่าอะไรมันให้คำตอบได้ที่ไหนมันไม่ได้ <coughs> คำตอบแท้มันมายังไง ตัวน้ำหยดน้ำยาทาขมิ้นมันไม่ได้คำตอบ นะ จะอ้างว่าไปตรวจ อะไรนะคาร์บอน14อะไรอ่ะมันมีเครื่องเหรอ เครื่องมันต้องไปขออนุญาตเขานะปรมาณูอะไรนั่นน่ะ สำนักปรมาณูเพื่อสันติ ดังนั้นเนี่ยในสังคมวงการพระเครื่องนะผมบอกเพื่อนๆและทุกคนที่ฟังผมนะ หลอกแดกแหกตาทั้งนั้นไง ตราบใดถ้า คนเรายังไม่รู้ความจริง คนขาดความรู้เราก็ตกเป็นเหยื่อของไอ้คนพวกผู้นี้แหละ พวกที่มัน ตั้งแก๊งกวนชวนเชื่อ ไม่ได้สอนให้เราเรียนรู้คู่ปัญญาเพื่อให้เราจะคิดเองได้เอง รู้จักให้อะไรอะ ความคิด และเราได้ทำงาน มันก็ได้แต่ว่ามึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงดูนี่ดูนั่นดูนั่นดูนั่นดูนี่มันก็ดูอยู่อย่างนั้นมันแท้ยังไงวะ ไม่มี หรือไม่งั้นก็ออกใบรับรองออกใบ cer ว่าเป็นพระแท้ แล้วก็บอกว่าใบ cer เราได้มาตรฐานองค์กรเราได้มาตรฐานและพระมึงได้มาตรฐานมั้ง เราต้องแยกนะ ถ้าเราแยกออกแล้วจะเข้าใจว่าอ๋อที่มันบอกว่าโอ้โหของมันเนี่ยมาตรฐานมาตรฐาน มันไม่ใช่พระไง มันอาจจะเป็นใบรับรองของเขามาตรฐาน แล้วก็ข้อมูลของเขาที่เขาคีย์จากคอมพิวเตอร์หรือว่าเขาวางระบบได้มาตรฐาน แต่ไม่ใช่พระมาตรฐาน เราต้องแยกนะคนเหล่านี้มันพูดแล้วเราสับสน
กระบวนการ
ขบวนการทาง
กระบวนการค้า
เขาเรียกเทคนิคอะเทคนิคคำพูดของมันเพื่อจูงเราให้เข้าทาง เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าพูดให้เราเชื่อให้เราหลง ว่าโอ้ยมันใช้ได้มันยอดเยี่ยมสุดยอด ดูหน้าพระเขาก่อนนะ ดูหน้าพระเขาก่อนแล้วก็ดูความรู้แล้วเราจะเข้าใจว่าต่อให้ ใบมันมาตรฐาน วิชาสมมติว่าวิชาประวัติศาสตร์ได้มาตรฐาน เอาวัดนู้นวัดนี้ชื่อนู้นชื่อนี้ นิทานนิยายมันถูก ตำนานถูก แต่พระมันแท้หรือเปล่า เพราะเราสะสมพระเราไม่ได้สะสมนิทานนิยายเราไม่ได้สะสมไอ้ใบรับรอง เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวมันก็เคยแท้ เราสะสมพระแท้พระแท้เราก็ต้องดูที่พระ ไม่ใช่มีใบรับรองแท้พระก็เลยแท้ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะคนรับรองแท้มันก็เลยแท้ ไม่ใช่ พระแท้มันอยู่ที่พระมันแท้แล้วมันแท้ยังไง พระแท้ขายได้ไม่เกี่ยวพระแท้ขายไม่ได้ก็เยอะมึงก็แค่พูดหลอกมาอย่างนั้นนะเพื่อให้ไปซื้อกับมึงไงแล้วก็ขายกับมึงผูกขาด คนไม่เกิดปัญญา เรียนรู้บนความเชื่อแบบนั้น ถามว่าอธิบายถูกไหมถูกเนื้ออธิบายถูกไหมถูกความเก่าประมาณได้ พิมพ์ทรง แม่น เพราะมันเห็นอยู่ไงอะไรที่มันเห็นมันอธิบายได้หมด มันแท้ไงอะ อะไรของมึง <laughs> อะไรของมึง อ้าวก็บอกมีมาตรฐานไหนอะมาตรฐาน วัดค่าด้วยอะไรมาตรฐาน อะไรของมึง ความรู้มันไม่มีนะ อธิบายได้ไหมอธิบายได้แล้วมันแท้ไงอะ ใช่ไหม พระแท้นี่จะไม่เหมือนกับนิทานนิยายไม่เหมือนตัวตุ๊กตุนตัวอะไรแบบนี้นะ อย่างมดแดงนะเราอธิบายได้หมดโอ้ใครไปใส่สวมตัวมันอะไรมันสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่มีกี่ตอนมี อะไรอย่างเงี้ย มาอธิบายได้หมดเลยนะใครเขียนบทใครถ่ายทำบริษัทไหนสร้างเคยมาถ่ายทำในประเทศไทยไหมเคยถ่ายที่ไหนยังไงอะไร อธิบายได้หมดคืออันนั้นอ่ะมันเป็นของมันอย่างนั้นอธิบายอย่างนั้นได้แต่พระนี่มันต่างกันนะ พระจะต้องอธิบายให้ได้ว่าเขาแท้ยังไง คุณไม่ต้องไปดูหรอกเขาจะเอาเงินมากองตรงหน้าเท่าไหร่นะมันก็เหมือนกับ ที่เฮีย กุ้ยข้างถนนเขาบอกอะไรมันก็มาหลอกล่อก็ถูกแล้วมันก็อ่านเกมกันรูปนี้อยู่แล้ว ก็อาจจะมานั่งฟังผมพอผมพูดเขาสังเกตดูเวลาผมพูดอะไรนะเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเขาก็พูดวันสองวันเดี๋ยวเขาก็มาพูด นะ แล้วก็จะบอกว่า เขาก็ไม่มีผลประโยชน์ กูเชื่อมึงนะ ผมนี่สิไม่มีผลประโยชน์เลย นะคือถ้าเราไม่ได้ทำผลประโยชน์นี้เราก็พูดได้น้อยๆเรื่อยๆ เราก็ให้ความรู้คนด้วยนะ เราไม่มีผลประโยชน์เราก็ให้ความรู้ได้ ใครจะเป็นพวกไม่เป็นพวกเรื่องของเขา อยู่ที่เขาตัดสินใจนะ เราให้ความรู้ออกไปก่อนนะส่วนเรื่องอื่นน่ะถ้าเพื่อนๆเนี่ยหลายคนก็บอกว่าทำไมครูไม่เปิดโรงเรียนสอน ถ้าสอนปุ๊บก็มีผลประโยชน์เลย โหมันสอนวิชาพระเครื่อง ชั่วโมงหนึ่ง 30,000 ไอ้2 ชั่วโมง 30,000ลดแล้วเหลือ 27,000 กว่าบาท2 ชั่วโมงนะ สมชายให้มาไม่รู้กี่พันชั่วโมงแล้วเนี่ยนะ บนความจริงเลย เอาไปใช้กัน ไม่เห็นจะต้องหวังอะไรเลยแบ่งปันกันไป นะเพื่ออะไรเพื่อเราทุกคนเนี่ยนะผมมั่นใจว่าหนึ่งก็อยากปรารถนาครอบครองพระแท้มีพระแท้ครอบครอง
วิชาตาสว่าง
นะ อยากจะครอบครองพระแท้หรือว่าอยากจะช่วยกันอนุรักษ์พระแท้พระโบราณอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไม่ได้เลยเพราะอะไรพอไปหาไอ้พวกตัวกลางที่ตั้งตนเป็นคนรู้แม่งตีปลอมหมด จนเบื่อแล้วก็ เล่นไม่ได้นะสะสมก็ไม่ได้ พระต่อให้เป็นพระแท้ของพ่อของแม่แม่งก็ตีปลอมหมดเนี้ย แล้วเราก็ต้องไปเชื่อมันแล้วเราหาวิธีเรียนรู้ไม่ได้ไง อันนี้แหละผมเข้าใจตรงจุดนี้นะไม่ใช่ว่าเพราะผมอะไรยังไงแต่ว่าผมรู้ว่าความไม่รู้มันเป็นยังไง หรือว่า ไอ้ความไม่รู้และไอ้คนไม่รู้มันตั้งตนเป็นคนรู้เนี่ยและมันส่งผลเสียหายต่อ องค์รวมยังไงนะก็เลยต้องเนี่ยแหละเอาวิชาพระเครื่องลงมาเพื่อให้ทุกคนเรียนรู้ได้ตาสว่างได้ มองเห็นความเป็นจริงตามที่สิ่งนั้นมันเป็น มันต้องมีทางที่เราจะเรียนรู้ไม่ใช่แค่เนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อ แล้วก็ สุมหัวรวมตัวกันติพระชาวบ้านครับ นะ เล่นพระโรงงานแล้วก็ตีพระอนุรักษ์ตายหาหมด อนุรักษ์ไม่เป็นตัวเองไม่เป็นแล้วก็ยังไปขัดขวางคนอื่นไม่ให้เรียนรู้ด้วยไปครอบงำคนอื่นเขา ไม่ให้เกิดการเรียนรู้จนเขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอะไรก็ต้องเชื่อกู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 มันกี่รุ่นแล้วล่ะ นะ ไอ้คนที่เชื่อแบบนั้นตายหาไปมันก็ยังเชื่อว่ามันรู้อยู่อย่างนั้นนะ และเราถ้าเรายังเชื่อว่าพวกเขารู้โดยที่ไม่ตรวจสอบเราตายไปเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน กูก็ยังตายบนความเชื่อมันนะ แต่หากถ้าเราวันหนึ่งเราเรียนรู้ได้เราเชื่อตัวเองได้เชื่อความจริงได้เราเห็นข้อเท็จจริงได้เรามีความรู้ได้ ความเชื่อมันตายหมดเลยนะ อย่างผมเนี่ยผมไม่เคยเชื่อตั้งแต่ต้นเลยนะ แล้วผมก็หาทางออกได้นะให้เพื่อนๆเรียนรู้ได้ข้อเท็จจริงอยู่ทางนี้ เอาข้อเท็จจริงมาให้ทุกคนได้มองเห็นได้คิดได้วิเคราะห์แยกแยะพิจารณาข้อเท็จจริงได้เรียนรู้ให้เข้าใจได้ เชื่อตัวเองได้อันนี้แหละคือสิ่งดีที่สุดที่ผ่านมามันทำกันไม่ได้เพราะมันไม่มีความรู้ไง มันไม่มีข้อเท็จจริงมันไม่มีความรู้มันอาศัยเชื่อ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  มันถูกป่ะล่ะ ถ้ามันถูกเราก็คงรู้ไปแล้วเนาะศึกษามา20-30 ปียังไง ก็ยังต้องเชื่อมันอยู่ดี เฮ้ยมันผิดหรือเปล่า เราถึงบอกว่าเราต้องเรียนรู้เพื่อแยกแยะวิเคราะห์ พระของไอ้ตัวกลางให้ได้ว่ามันแท้หรือมันปลอมเราจะได้ไม่ไปหลงเดินตามมันไงนะ ถ้าเราหลงเดินตามมันเราก็ไม่เจอพระแท้หรอกเราก็เจอพระแบบเขาหรือต่อให้แท้เราไปให้มันดูมันก็ปลอม บนความไม่รู้บนความไม่ชอบ บนความไม่เชื่อว่าใช่ของพระที่ไม่ใช่ของมันนะ ไม่ว่าใครหรอกมันต่างคนต่างมันก็คิดว่าเชื่อว่าพระของมันดีทุกคนนั่นแหละ นะบนความไม่รู้ กูก็รู้ว่ามึงไม่รู้ กูก็ตอบพระมึงไม่ดีได้อย่างเดียว <laughs> ทำไมโกรธกูได้ไหม ก็โกรธไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้จะไปโกรธมันตรงไหนว่าข้อเท็จจริงตกลงพระกูแท้ กูว่าน่าจะแท้นะแต่ถ้าเรารู้เราเรียนรู้ถูกต้อง พระกูอะแท้พระมึงอะปลอม อยากฟังไหมพระมึงปลอมยังไง <laughs> ผมว่าเพื่อนๆอธิบายได้แล้วไงก็อธิบายอย่างที่ เราเรียนรู้กันนั่นแหละเฮ้ยนี่มันขอบตรงแล้วมันขอบกระดาษขอบกระจก มันขอบกลางข้างขอบมายังไงเส้นนี้มายังไงไอ้มันมายังไง แล้วก็รู้นะ กลายเป็นนะ เห็นไหมทุกคนตรวจสอบความรู้ของหน้าพระของคนที่มันเคยอ้างตนเป็นคนรู้ได้แล้ว มันก็เลยต้องเอาเงินมากองหามุกใหม่ๆมันก็นะ ก็หามุกใหม่ๆหาความเชื่อใหม่ๆมาให้เราเชื่อหาหน้าม้ามาหาอะไรมาหา สารพัดน่ะ ทำไมผมต้องอยู่ ทำไมผมจำเป็นต้อง มาคอยเป็นพี่เลี้ยงทำไมต้องมานั่งไลฟ์สดมองเห็นยัง ว่ามุกใหม่ๆมันเกิดขึ้นมา เยอะแยะ แต่ถ้าเราเอาความจริงเข้าไปจัดการน่ะเดี๋ยวเราก็จะเห็นความจริง เขาไม่เห็นความจริงนี่เขาจะต้องสร้างความเชื่อถือน่าเชื่อถือ ในตัวเขาสร้างภาพลักษณ์ แต่เขาไม่ได้สร้างความรู้ เพราะเขาไม่มีความรู้ที่จะสร้างเขาก็เลยสร้างภาพลักษณ์ซื้อจริงขายจริงกูมีเงิน รวยเพราะวังวนมันอยู่ตรงนั้น วังวนน่ะที่ผมบอกผมไม่วน ถ้าใครมาหาผมหรือว่าพบเจอได้เรียนรู้ไปแล้วผมไม่วนเรียนรู้แล้วเนี่ยโหมันทางมันไปหมดเลย ไอ้อย่างเงี้ย ไอ้วงการเนี้ยมันอยู่มันวน มันวนอยู่ตรงไหนมา วนอยู่บนความไม่รู้ ว่ามันข้อถูกต้องมันคืออะไรความจริงมันคืออะไรข้อเท็จจริงมันคืออะไร มันวนเราเรียนรู้ไปบนความเชื่อมันวนจนเราไม่รู้ไงว่า ตกลงความจริงมันคืออะไร ตกลงความรู้มันคืออะไร ตกลงพระแท้จะดูยังไง ตกลงคำตอบพระแท้มันอยู่ตรงไหน ไม่มีคำอธิบายเลย เนี่ยมันวนเจอองค์หนึ่งว่าจะยุคไหนอะไรแม่งก็วนอยู่ตรงนี้ เอาใบรับรองใบรับรองใบหนึ่งสองใบสามใบ ก็รับรองกันอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเราเรียนรู้ได้ถูกต้องถูกทางแล้ว ไม่วน <laughs> พระอย่างนี้แท้ อ่ะแท้ไงอ่ะ ก็มันแท้อย่างนี้แหละ วนไหม ไม่วนเราไม่ได้ไปยึดเนื้อยึดพิมพ์ยึดความเก่า เราก็ดูว่าเอาพระอย่างนี้แท้แล้วมันแท้จริงด้วยพิสูจน์ได้ด้วยไงนั่นแหละ คือสาระสำคัญหลักของการเรียนรู้ก็คือ พิสูจน์ได้ นี่เป็นข้อสำคัญนะเราอย่าลืมใจ เขาเรียกว่าหัวใจสำคัญน่ะ สาระสำคัญของการเรียนรู้เรื่องพระเครื่องก็คือ เราต้องรู้จักว่ามันแท้ยังไง ถ้าเราดูพระแท้ไม่เป็นเนี่ยเราก็โดนหลอกอยู่ เซียนดูออกบอกได้อธิบายเป็นไหมไม่เป็นพอเห็นหน้าพระ ไม่ชอบ ไม่ใช่ ยังไม่ดี ไม่นิยม ตกลง พระแท้พระปลอมมึงก็ตอบอยู่อย่างเงี้ย อุ้ยนี่แม่งความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการมันมีแค่นี้เอง ยังไม่ชอบยังไม่ใช่ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ถึง เฮ้ย ใครก็เป็นได้อย่างเงี้ยนะ อย่างน้อยเนี่ยผมดูพวกเพื่อนๆตอบเนี่ยยัง สวยงามกว่ามีขอบครับ มีกรอบกระจกครับ ตั้งฉากครับ ผนังตึงครับ เส้นพาดผ่านหายหมดรอยจิกไม่มีครับ ไอ้นู่นครับไอ้นี่ครับโหเฮ้ย เห็นไหมเวลาคนใหม่ๆเข้ามาเรียนผมยังไม่เข้าใจว่าพี่พูดอะไรแต่รู้ว่าพี่กำลังจะติอะไร นะเขาก็จะได้เรียนรู้ไปด้วย แหละมันจะเป็น ถึงแม้ว่ายังไม่รู้ข้อเท็จจริงไง แต่ว่าอ้าวเฮ้ยทุกคนก็รู้อ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้ดิมันต้องเป็นอย่างนี้พระแท้มันไม่เป็นแบบนี้หรอก จริงๆแล้วคนที่ไม่มีผลประโยชน์เลยและให้ความรู้เนี่ย มัน เราน่าจะแยกออก ไอ้พวกนั้นมันให้ความรู้แล้วมันก็สาวไส้กันมันก็มีผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ นะ อ้างนู่นอ้างนี่ ไม่ได้เรื่องนะ ไปด่ากันไปด่าทอกัน แล้วผลสุดท้ายตัวเองก็เป็นอาจจะแย่กว่าด้วยซ้ำไปนะ ผมถึงบอกว่าวันหนึ่งผมภาวนาให้ความรู้มันออกไป และเราใช้ความรู้ร่วมกันได้นะตัวกลางไม่สนใจเลย ต่อให้พระเคยแท้มาให้เราดูไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราจดเราจำเฮ้ยนี่พระของเซียนนี่หว่าเฮ้ยอย่าไปตีพระมันปลอมอย่าไปตีพระมันปลอม เดี๋ยวซวย ไม่เลยมาวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่าน มั่นใจเลยว่าถ้ามันปลอมมันก็คือปลอม ถ้าพระแบบนี้มันปลอมกูก็ตีแท้ให้ไม่ได้หรอก นะ ต่อให้เป็นพระเซียนใหญ่หรือต่อให้เป็นพระอาจารย์สมชายกูก็ตีปลอมอยู่แล้วพระอย่างเงี้ย นะ เนี่ยแหละตรงไปตรงมา คุณอยากจะให้คนอื่นเคารพคุณคุณก็ต้องตรงไปตรงมานะ เพราะว่าความถูกต้องมันมีอย่างเดียวอะคือมันถูกต้อง ความไม่ถูกต้องมันก็คือความไม่ถูกต้อง มันก็มีของมันอย่างเดียวพระแท้มันก็เป็นพระแท้ของมันอย่างนั้นพระปลอม มันก็ปลอมของมันอย่างนั้นมึงจะมาอ้างว่ามันถูกต้อง มันก็ไม่มีถูกต้อง จะบอกมีใบรับประกันใบรับรองมันก็ไม่ถูกต้อง จะเอานิทานนิยายมากบเกลื่อนหรือว่าเอาเงินมากองมันก็ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องคือไม่ถูกต้อง ทำไมอ่ะ ก็ความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเห็นไหมมันย้อนกลับไปที่ความจริง อ้าวมึงก็ต้องไปยึดเนื้อยึดปีไม่ยึดกูยึดความจริง ความจริงมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ไง